การจะทำ business จริงๆเนี่ยก็มีหลายขั้นตอนมากกว่าที่เราคิดไว้มาก รู้สึกดีใจที่ได้มา แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆ เอาไปพัฒนาในอนาคตได้ค่ะ
สำหรับโครงการ AFTERKLASS เนี่ยนะครับต้องการที่จะให้ความรู้ทางด้านการเงินแก่เยาวชน การที่จะสอนการเงินเรื่องเดียวเนี่ยเป็นเรื่องยากที่เขาจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ตัว passion เป็นหลัก แล้วก็ใช้เรื่องการเงินเข้าไปสอดแทรกด้วย เพราะเราเชื่อว่าถ้าเด็กมี passion เนี่ย passion เนี่ยจะเป็นตัวที่กำหนดให้เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตไปจนกระทั่งถึงจุดที่เขาสำเร็จได้ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขามี passion ในการที่เขาอยากทำอะไรเพื่อสังคม และเขาก็จะมีไอเดียในการคิด AFTERKLASS เนี่ยนอกจากสอนให้เด็กเก่งแล้วเนี่ยเราอยากให้เขาเป็นคนดีที่ช่วยเหลือสังคม ปีนี้เนี่ยเรามีการกำหนดโจทย์ให้เด็กเลย เรามีโจทย์อยู่ 3 เรื่องก็จะมีเรื่องสุขภาพ เรื่องของการเป็น Smart City แล้วก็เรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม ปีนี้เป็นปีแรกที่เราให้เด็กทำ MVP นะครับ Minimum Viable Product คือพัฒนาต้นแบบของ Product ออกมาเลย แล้วเราก็ให้ทุนไปลองพัฒนา แล้วเอา Product นี้ไปใช้จริง แล้วกลับมารายงานผม แล้วก็สรุปเป็นโครงการที่จะมา pitching กันในวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Successful ค่ะตอนนี้ค่ะเป็นแอปพลิเคชันสแกนกระดูก แล้วก็ปรึกษาแพทย์ในแอปพลิเคชันเดียวกันเลยค่ะ
อยากให้นวัตกรรมของเราอะค่ะเกิดขึ้นจริงแล้วก็ช่วยนักกีฬาแล้วก็ขยายกลุ่มเป้าหมายให้ไปถึงผู้สูงอายุหรือว่าเด็กทารกอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
พวกเราทีมจรวดทางเรียบครับผม อันนี้นวัตกรรมฮีทครับผมรองเท้าแก้ปัญหาสำหรับคนเป็นโรคเกาต์ครับผม แรงบันดาลใจแบบผู้สูงอายุแล้วกันครับผู้สูงอายุแบบว่าที่ป่วยเป็นโรคต่างๆครับผมแล้วก็เรื่องความสนใจที่โรคเกาต์ด้วยครับผมแล้วก็เลยเป็นที่มาของนวัตกรรมครับผมถ้ามันเกิดขึ้นจริงพวกผมก็จะลุยฮะแต่ว่าเมื่อกี้คณะกรรมการติก็ติแรงอยู่เลยเริ่มไม่มั่นใจแล้วเริ่มสั่นคลอน
พวกเราทีมอังสนานิวครับ แผนงานที่เรานำมาเสนอครับ ชื่อว่า River Ranger ครับ หุ่นยนต์เรือเก็บขยะทางน้ำครับทำให้ขยะบนน้ำหายไปครับ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่สดใสยิ่งขึ้นครับ ถ้าเป้าหมายที่ฝันของทีมพวกเราก็คือว่ารัฐบาลนะครับได้นำหุ่นยนต์เก็บขยะของเราไปใช้จริงครับ เพื่อให้มันแบบว่าไม่ใช่แค่ความฝันครับ เป็นสิ่งที่ทำได้จริง แล้วก็มีผลกระทบจริง ๆ ต่อโลกครับ
สวัสดีค่ะ เรามาจากทีมเกากี่ค่ะ Innovation ที่เรานำมาเสนอนะคะ มีชื่อว่า How are you ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนกับเพื่อนที่พร้อมที่จะรับฟัง แล้วก็ให้กำลังใจสำหรับทุกคนค่ะ มันไม่ใช่ทุกคนที่เวลารู้สึกเศร้าหรือว่าเหงาอะไรแบบนี้ เขาจะมีที่พักใจหรือว่าจะมีคนไปให้ปรึกษา เราก็อยากให้แอปพลิเคชันของเราสามารถไปเติมเต็มในจุดนั้นได้ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราทีมพาซิเนียนครับ สิ่งประดิษฐ์ของพวกเรานะครับก็คือ Smart Run Point ครับ เป็นถังขยะอัจฉริยะครับที่จะช่วยแยกขยะให้ทุกคนครับ มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้ามีนวัตกรรมหรือ AI หรือสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถช่วยในการแยกขยะให้ครับ เราได้ประดิษฐ์สิ่งนั้นมา มันสามารถแยกขยะให้ได้ ก็แค่สแกนแล้วก็ถังจะเปิดแล้วก็ให้เราทิ้งได้เลยครับ
พวกเรา Flying Turtle ค่ะ ก็นวัตกรรมที่เรานำมาเสนอนะคะ ก็เป็น Track Point Sensor ค่ะ เป็นเซนเซอร์นะคะ ที่พวกเราได้ผลิตออกมา อยากจะให้ติดที่หมวกกันน็อกอะค่ะ เวลาที่คนขับขับไปใช่ไหมคะ ก็จะเก็บระยะทางนะคะ เพื่อไปเก็บสะสมเป็นแต้มในแอปพลิเคชันที่พวกเราได้คิดค้นขึ้นมาค่ะ ก็เอาแต้มเหล่านี้นะคะ เป็นสิทธิพิเศษแลกเป็นสิทธิพิเศษให้กับประกัน แล้วก็เป็นส่วนลดต่างๆ พวกเราจึงคิดค้นระบบนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเชิญชวนให้ทุกๆคนแล้วก็เป็นแรงจูงใจให้ทุกๆคนนะคะ สวมหมวกกันน็อกให้มากขึ้นค่ะ
ที่นี่เขาสอนจัดเต็มมากฮะก็ทำให้แบบจบไปนี่ผมเปิดธุรกิจละผมเป็น CEO เลยใช้ได้จริงครับใช้ได้จริง
โครงการนี้ทำให้หนูได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวก business แล้วก็พวกเกี่ยวกับการพิสูจน์การทำที่แบบเป็นการลงมือทำจริงๆ
ได้ความรู้มากมายครับแล้วก็ด้านสาย tech สาย business แล้วก็มีเพื่อนๆใหม่นะครับได้เยอะเลย
มันหาความรู้พวกนี้ไม่ได้ในห้องเรียนเนาะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ดีมากๆ แล้วก็ทำให้ได้รู้ว่าการจะทำ business จริงๆเนี่ยก็มีหลายขั้นตอนมากกว่าที่เราคิดไว้มาก รู้สึกดีใจที่ได้มา แล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆ
เราได้เห็นการเติบโตของตัวเองเยอะขึ้นมากๆเลย ตั้งแต่การที่เรามาโครงการครั้งแรกแล้วเรายังไม่รู้อะไรเลย จนถึงตอนนี้ที่เราได้รางวัลแบบนี้ แล้วก็เหมือนได้พิสูจว่าไอเดียของเรานวัตกรรมของเราเนี่ยสามารถที่จะทำประโยชน์ได้จริง ๆ ก็รู้สึกว่าค่ายนี้เนี่ยให้อะไรเกี่ยวกับเราเยอะมากเลยค่ะทั้งความรู้และก็ประสบการณ์ใหม่ๆคิดว่าน่าจะหาจากที่ไหนไม่ได้แล้ว
เป็นโครงการที่สนุกมากๆ ได้ทั้งความรู้ได้เพื่อนๆ ได้ประสบการณ์ดีๆ เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ ก็แนะนำมากๆเลยนะคะ